อีกหนึ่งหลังนะครับ หลังนี้อยู่หมู่บ้านอุดมทรัพย์นะฮะซอยเปียนนท์ลำลูกกาคลอง3ตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์ แล้วก็ปากซอยคอมมูนิตี้นี่ถือว่าครบความเจริญมารอเรียบร้อยแล้วนะครับ หมู่บ้านนี้ไม่ลึกนะฮะมีเพียงไม่กี่หลัง หลังนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่เอามาให้ทุกท่านรับชมนะครับ หลังนี้มีดาดฟ้าเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ได้เกินไซส์มาตรฐานนะฮะได้ถึง 19 ตารางวา 2 ห้องนอน แล้วก็ห้องโถง แล้วก็ลานอเนกประสงค์อื่นๆ นี่ถือว่าจุกๆเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังหา บ้านไซส์ที่พื้นที่ส่วนกลางเยอะๆนะครับ หลังนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์ 19 ตารางวา 2,50,000 บาทนะฮะ อันนี้บริเวณโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ก็จอดรถยนต์ได้ 1 คัน มีพื้นที่อเนกประสงค์อื่นๆเหลืออีกพอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถจอดมอไซค์ได้หรือว่าชุดตรงชุดโต๊ะมาตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตรงประตูโถงทางเข้าของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นทรงโค้งแบบนี้เลยนะฮะเป็นซุ้มโค้ง อันนี้โถงของตัวบ้านนะครับ interior ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับ จัดให้ทั้งหมดนะครับ แถมให้ไปเลยนะฮะ นี่นะครับชุดเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะครับใดๆนะฮะ อันนี้โถงของตัวบ้านนะครับค่อนข้างอลังมากๆเลยนะครับ ติดไฟซ่อนให้ด้วยนะครับ ห้องโถงถือว่ากว้างมากๆนะฮะสามารถซอยเป็นพื้นที่ ย่อยๆได้หลายโซนเลยนะครับ ตรงนี้เรา paint ลาย เป็นลายเก๋ๆมินิมอลให้นะฮะแล้วก็ติดไฟเส้นให้ด้วยนะครับ ก็ได้ความสวยงามแล้วก็ได้ความสว่างไปในตัวนะครับ มุมนี้ก็จะมี ห้องเก็บของอเนกประสงค์ใต้บันไดให้นะครับ โอ้โห นี่บ้านหรือคาเฟ่ครับเนี่ย จัดได้แบบ น่ารักมากๆนะครับ อันนี้ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ จับเปลี่ยนให้ทั้งหมดแทบจะ 100% เลยนะครับ ยกเว้นตัวโครงสร้างนะฮะ ขยับมานะครับยังตัวครัวนะครับ ครัวก็ ใส่ให้เป็นครัวตัวไอนะครับ บานซิงค์ให้2ชุด แล้วก็มีหลุมซ่อนถังแก๊สให้เรียบร้อย ก๊อกสวิตติดให้ แล้วก็ตัว ปลั๊กสวิตไฟเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมอง ที่มองมายังตัว หน้าครัวไปยังตัวหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้พาขึ้นมาอย่างชั้น 2 แล้วนะครับ ก็ตัวห้องน้ำนะครับ ได้สุขภัณฑ์เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะฮะ ห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ 5 เมตรคูณ 4 เมตรเลย มีช่องแสงบานใหญ่ให้นะครับ ติดลูกฟักให้เรียบร้อย พื้นกระเบื้องก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบคลิกล็อกนะฮะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความชื้นละครับ มีระเบียงหลังบ้านให้นะครับ อันนี้ห้อง master นะครับ ตรงระเบียงนี่โอ้โหกว้างๆเลยนะฮะ นี่เลย สามารถปลูกพวกต้นไม้ลอยฟ้าได้อีกเยอะเลยนะฮะพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์เลย ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ 19 ตารางวาอยู่หมู่บ้านอุดมทรัพย์นะครับซอยปิยนนท์ลำลูกกาคลอง 3ต้นซอยหลังนี้อยู่ไม่ลึกนะครับเพราะว่าในหมู่บ้านมีแค่เพียงไม่กี่หลังนะครับปากซอยของกินเพียบตรึมนะครับแล้วก็ เดินทางโดยรถไฟฟ้าก็ค่อนข้างตอบโจทย์สะดวกมากๆนะครับห่างจากสถานีรถไฟฟ้าเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับตอบโจทย์ครอบครัวที่ชอบเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้านะฮะแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะใครปิ๊งหลังนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ